ทำอะไรไม่ได้ คุณอย่าลืมว่าเดี๋ยวนี้ พระเนี่ยคุณจะไปเที่ยวพูดกวนส้นตีน คุณจะไปเที่ยวมองหน้า คุณจะไปเที่ยว นะครับ นั่นนี่ไม่ได้นะครับ เพราะพระเดี๋ยวนี้พกอาวุธปืน นะครับ มันน่ากลัวกว่าประชาชนบางคนนะครับ พระเดี๋ยวนี้ เมื่อก่อนตอนที่ผมเป็นเด็กหรือช่วงวัยรุ่น ผมไปเที่ยวงานวัดนะครับ งานวัดเนี่ยเขาจัดงานไหว้ครู ทีนี้มันจะมีงานช่วงกลางคืน งานช่วงกลางคืนเนี่ยมันก็จะมีภาพยนตร์และมโนรานะครับ ช่วงดึกวัยรุ่นเนี่ยมันตีกันนะครับ วัยรุ่นตีกัน ทีนี้เจ้าอาวาสองค์นี้เป็นเจ้าอาวาสที่มีชื่อเสียงและค่อนข้างมีเงินนะครับ แล้วก็จะมีพวกบริวารพวกข้าราชการเนี่ยอยู่ด้วยกับแกเยอะนะครับ เป็นลูกศิษย์ลูกหาแกเยอะ ทีนี้แกเลยตัดสินใจนะครับ ชักอาวุธปืน 11 มม.นะครับ ยิงมาจากบนกุฏินะครับ คุณคิดดูว่า 11 มม.เนี่ยเสียงมันดังขนาดไหนนะครับ เสียงดังเปี้ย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 งนะครับ วัยรุ่น ที่ตีกันเนี่ยหยุดทันทีเลยนะครับ เพราะปืนเสียงมันดังน่ากลัวนะครับ ดังปุ้ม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 เลยนะครับ แต่ช่วงนั้นนะคุณเชื่อไหม ไม่มีใครไปทำอะไรกับอาจารย์นะครับ เพราะอาวุธปืนเนี่ยเป็นอาวุธปืนที่มาจากพวกข้าราชการนะครับ ที่เขาจัดหามาให้ คือเขานำอาวุธปืนเนี่ยไปถวาย นะครับ ก็คือเจ้าอาวาสเนี่ยในลักษณะที่ว่าให้ข้าราชการเนี่ยหาอาวุธปืนให้ พวกข้าราชการก็จะนำอาวุธปืนและใบป.4 นะครับ ไปขายให้กับเจ้าอาวาส เจ้าอาวาสก็คือให้เงินมา แต่อาวุธปืนเนี่ยไม่ได้โอน ให้ถูกต้องนะครับ เพราะพระซื้ออาวุธปืนไม่ได้ คือนำทั้งใบป.4 และอาวุธปืนไปมอบ แล้วก็จ่ายตังค์นะครับ ในลักษณะเหมือนกับว่าไปจำนำนะครับ แต่ถ้าเป็นเดี๋ยวนี้ยิงปืนเนี่ยติดคุกนะครับ แต่เมื่อก่อนเนี่ยมันยังกฎหมายไม่รุนแรงนะครับ ก็เลยใช้อาวุธปืนยิง นะครับ ยิงข่มแต่ ไม่มีใครทำอะไรนะครับ คุณอย่าลืมว่าวัดดังๆ พระที่มีชื่อเสียงขึ้นมาหน่อยเนี่ย แต่ละวัดเนี่ย วัดที่ค่อนข้างมีตังค์ นะครับ จะมีแทบทุกวัดนะครับ แล้วเรื่องแบบนี้ไม่มีใครที่สามารถเข้าไปตรวจสอบได้ เพราะคุณอย่าลืมว่าวัดเนี่ย เนื้อที่มันกว้างนะครับ จะตรวจสอบยังไงมันก็ตรวจสอบไม่ได้ นอกจากว่าเจ้าอาวาสเนี่ยไว้ในกุฏิ และอีกอย่างหนึ่งเจ้าอาวาสไว้ในกุฏิก็จริงนะครับ แต่ตำรวจก็ไม่อยากที่จะเข้าไปค้นนะครับ ไม่มีใครเข้าไปตรวจสอบแบบจริงจัง แต่ผมเชื่อว่าถ้ารวมหัวกัน หน่วยงาน ให้ตำรวจเข้าตรวจทุกวัดเนี่ยผมว่าเจอทุกวัด อาวุธปืนเนี่ย พระที่มีเงินเนี่ยส่วนใหญ่จะมีอาวุธปืนนะครับก็คือให้ญาติโยมจัดหามาให้ นะครับเพราะอะไรเพราะเจ้าอาวาสเนี่ยเขาจะคุมวัด และคุมลูกพระลูกเณรหลายคนลูกพระลูกเณรก็จะมีพวกเกเรเขาก็จะมีอาวุธปืนไว้คม นะครับไว้คมบารมี นะครับและอีกอย่างหนึ่งไอ้เรื่องที่ว่าพระ จะไม่มีอาวุธปืนเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะ ต่างคนก็ต่างรู้นะครับโยมแต่ละคนเขาก็รู้นะว่าวัดนี้พระมีปืนวัดนี้พระมีปืนเจ้าวาดคนนี้พกปืนเจ้าวาดคนนี้คนมีปืน แต่ไม่มีใครอยากที่จะเข้าไปยุ่งเข้าไปวุ่นวาย นะครับผมเชื่อว่าหน่วยงานข้าราชการแต่ละแห่งแต่ละพื้นที่เนี่ยเขารู้หมดนะครับแต่เขาไม่ยุ่ง นะครับแต่จริงๆตามกฎหมายนั้นมันผิดไหม มันผิดนะครับแต่กฎหมายมันไม่ได้รุนแรง นะครับเพราะปืนที่เขานำไปให้เนี่ยมันแนบกับใบป.4 ถึงโดนจับ ก็แค่ลงอาญานะครับเพราะก็ทำเป็นลักษณะที่ว่ามาจำนำไว้นะครับคือลงอาญา จึงเป็นเหตุที่ กฎหมายทำอะไรไม่ได้คุณอย่าลืมว่าเดี๋ยวนี้ พระเนี่ยคุณจะไปเที่ยวพูดกวนส้นตีนคุณจะไปเที่ยวมองหน้าคุณจะไปเที่ยว นะครับนั่นนี่ไม่ได้นะครับเพราะพระเดี๋ยวนี้พกอาวุธปืน นะครับมันน่ากลัวกว่าประชาชนบางคนนะครับพระเดี๋ยวนี้ พระที่มีเงินพระที่มียศมีตำแหน่งสูงๆเนี่ยจะซื้ออาวุธปืนไว้แทบทุกองค์ นะครับคุณอย่าไปเที่ยวพูดกวนส้นตีนนะครับ พระเดี๋ยวนี้มันยิงไงนะคุณอย่าลืม ตามนั้น